ชุมชนเขมราฐเนี่ยเราอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงแล้วก็วิถีชีวิตเนี่ยก็คือเขาจะ ทำไร่ทำสวนแล้วก็กล้วยนี่เหมือนเป็นผลิตเป็น เกษตรที่โดดเด่นของที่นี่ซึ่งมันจะเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน ซึ่งมันจะลูกไม่ใหญ่แต่ว่ามันมีรสชาติอร่อยหอม วิถีชีวิตของที่นี่ก็คือแต่ละบ้านแทบที่ว่าจะจะทำกล้วยตาก แต่ก็เหมือนทำสเปะสปะตามครัวเรือนนะคะเพราะว่าเขาไม่มีตลาดรองรับแต่ก่อนก็คือขายตามบ้านเราแล้วก็เป็นชุมชนบริโภคกันเอง มันก็ช่วงหลังๆลูกหลานไปเรียนหนังสือก็แทบจะว่าไม่ได้ทำ ก็มีทำอยู่ไม่กี่บ้านและเพราะว่าเขาไม่มีตลาดรองรับ พอเรามาทำถนนคนเดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่ง แม่เองก็เป็นคนในพื้นที่แล้วก็เคยทำกล้วยตากกับคุณยายคุณแม่เราก็คิดว่ากล้วยตากน่ะมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเราน่าจะเอามาฟื้นฟูและก็อนุรักษ์ส่งต่อให้กับ ลูกหลานซึ่งสามารถที่จะเป็น เอ่อเป็นอาชีพเสริมได้ในครัวเรือนแล้วก็สามารถเสริมได้ในอาชีพอื่นเพราะว่ากล้วยตากเนี่ยเราจะทำช่วงเช้า ก็คือเวลาเรามาปอกกล้วยน่ะกล้วยสุกก็คือตั้งแต่ตีห้าครึ่งหกโมงถึงหกโมงเช้าเนี่ยประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเราก็เสร็จแล้วแล้วก็เย็นประมาณ เอ่อ สี่โมงเย็นเราก็จะมาเก็บ เก็บเพื่อจะหมัก ให้น้ำเชื่อมในกล้วยน่ะ มันเยิ้มออกมา แล้วก็เช้ามาเราก็เตะมันก็จะเป็นวิถีชีวิตอย่างนี้ก็คือเช้าตากเย็นเก็บเช้าตากเย็นเก็บนะคะแล้วก็เราใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะอันนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่ากระแตกระแตตากกล้วยนะคะเราก็จะใช้ไม้ไผ่ นะคะซึ่งมันก็จะอยู่ในชุมชนของเรา นะคะกล้วยตากที่นี่เนี่ยซึ่งมันจะมีรสชาติ แตกต่างจากที่อื่นแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำเราค่อนข้างจะพิถีพิถัน กล้วยของเราจะ หวานหอมนิ่ม มันจะจะไม่แข็ง แล้วก็มันจะหวานโดยธรรมชาติโดยเราไม่ได้ใส่อะไรเลยเป็นกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อมันก็จะมีเอ่อ อาจารย์ที่เข้ามาวิจัยแล้วเขาก็มาดูเขาบอกว่า มันเป็นกล้วยที่แตกต่างจากที่อื่นมาก ก็จะเป็นทีมฟื้นใจเมืองของมออุบล ได้มาช่วยต่อยอดนะคะแล้วก็จะมีดรอรุณศรีอื้อศรีวงศ์ซึ่งท่านเป็นผู้ทรง ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มาช่วยในเรื่องของการต่อยอดว่าเออเราทำยังไงจะทำให้กล้วยตากมันเก็บได้นาน แล้วก็ รสชาติมันยังคงเดิม แล้วเราก็จะพัฒนาต่อยอดสู่การขอ ออ ยอ เพื่อให้ ความมั่นใจกับนักบริโภคนะคะ ในถนนคนเดินแล้วก็ตอนนี้ก็คือเราไป ขายตาม ที่พาณิชย์เขาจัดบูธแล้วก็มีพัฒนาชุมชนเขาจัดบูธอย่างนี้ก็คือที่ผ่านมามียอดจำหน่ายสูงพอสมควรนะคะแล้วก็ไปขายตลาดตลาดมาละแมที่ศาลากลางจังหวัด นะคะท่านรองผู้ว่าจะ ลงมาดูแล้วก็ให้คำแนะนำในการที่เราจะ เเดินเรื่องในเรื่องของขอยซึ่งเราก็กำลังปรับปรุง โรง บรรจุกล้วยนะคะ เราก็อยากจะรักษาอัตลักษณ์ของเราไว้ก็คือเรา เราทำโดยโดยตัวเราเองมันเป็นเหมือนเหมือนงานฝีมืออะไรประมาณนี้แล้วก็เราขอไปที่ พลังงานจังหวัด นะคะเพื่อเราจะขอโดมตาก ของโซลาร์เซลล์เพื่อมันจะถูกสุขลักษณะมากขึ้นนะเราจะได้ดูแลง่ายในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะซึ่งเราก็ได้ทำโครงการไปแล้ว นะคะก็น่าจะประมาณสักปีหกหกนะคะแต่ณตอนนี้แต่ว่าเราก็มีความมั่นใจได้อยู่ว่าเพราะว่าโรงตากของเราน่ะก็คือเราทำอย่างดีนะคะพวกแมลงวันพวกฝุ่นอะไรไม่มี นะคะ